สวัสดีครับแหมโหมาถึงก็ จำถ้าทุกคนจำรองเท้าคู่นี้ได้นะครับ
อ่า
โอ้โห
<laughs> สวัสดีค่ะ
ใครที่ดูอยู่นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับมาจะให้ดูพี่หน่อยคนสวยนะครับ
คนเมื่อวานนี้ไงที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้วันนี้มาล้างแผล แล้วก็มาฉีดยาลดบวมแล้วก็มีอบแสงที่ทำให้ไม่บวมค่ะ
โอ้โห
แถมด้วยสระไดด้วยนะที่นี่สุดยอดเลยบริการครบวงจรจริงๆ
นี่นะ
เลยแวะมาทักทายนะคะ
ใครที่ดูอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่าครับได้ยินก็ช่วยทักทายกันสวัสดีเซฮายมาหน่อยนะครับผม
จำได้ไหมเมื่อวานนี้ <laughs> เมื่อวานนี้เราไลฟ์กันแล้วก็กินข้าวกินโจ๊กใช่ใช่วันนี้ก็เลยแวะมาทักทายนิดหน่อยเนาะ
กินโจ๊ก สวยๆนะครับโอ้โหแต่วันนี้พี่เซ็กซี่มากเลยครับเนี่ยสวยเลยครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่นะครับนี่มือนี่เขาเจาะอะไรไปครับพี่
อ๋ออันนี้ฉีดยานะคะ
ฉีดยา
ฉีดยาน่าจะเป็นยาลดบวมนะคะ
อ๋อลดบวมให้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องจะบวมหรือว่าจะบานเลยนะคะเพราะที่นี่เขาแบบว่าเหมือนแบบ
โอ้โห
คือ plan อย่างดีเลยค่ะว่าคนไข้ต้องไม่บวมนะบวมน้อยนะใช้ชีวิตประจำวันได้อะไรแบบเนี้ยพี่ก็ชอบตรงนี้นี่แหละค่ะ
แล้ววันนี้พี่ไปไหนมาบ้างพี่
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยตื่นมาก็เดินไปเดินมาเพราะว่าน้องบอกเลยว่าพี่อย่านอนนะนอนแล้วเดี๋ยวมันบวมพี่ก็เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านแล้วพอถึงเวลาก็มาล้างแผลมาตามนัดเนี่ยแหละค่ะ
มาตามนัดเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับรองเท้าคู่เดิมนะครับ
คู่เดิม <laughs> กลัวกลัว
เดี๋ยว คนจำได้ที่รองเท้า
กลัวจำไม่ได้เลยต้องใส่คู่เดิมมาเนี่ย
คนจำได้ที่รองเท้านะครับ
<laughs> ใช
โอ้โหแต่ตอนนี้จริงจริงก็เฉลยอายุได้แล้วเนาะ
่
นิดนึง
อืมแต่เมื่อวาน
จริงๆไม่อยากเฉลย
รูปก่อนทำพี่อะมันก็ <laughs> หนักหนักหนาพอสมควร
เอารูปในมือถือพี่แล้วกัน
ซ่อมให้พี่หน่อยนึงนะ
ได้อยากเห็นรูปก่อนทำในมือถือพี่ที่พี่บอก
<laughs> อ๋อที่พี่ถ่ายกับคุณออนเนาะ
เป็นไงคุณออนน่ารักไหมครับพี่ออน
คุณออนนะคุณออนสวยมากคือจะบอกว่าตัวจริงคุณออนอะ เด็กมากเลยนะคะคือเด็กมากเลยแล้วก็สวยมากเลยคุณออนก็ทำคล้ายๆของพี่อ่ะอันนี้เลยดีกว่าไหมดีกว่าไหมก่อนทำอันนี้
ดูรูปก่อนทำ อันนี้ไม่ใช่พี่เขานะอันนี้พี่ออนอนงนะครับ
ใช่
แต่อันเนี้ยคือพี่เขาตอนแรกก็ปัญหาตาเฝ้านะครับ
ใช่ใช่ ตาตกตาเศร้า
นี่นะครับก็
เราอยากแก้ปัญหาไม่อยากเราอยากให้แบบโหงวเฮ้งเราดีๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้คือรูปเมื่อวานเนาะ
ใช่
นี่รูปเมื่อวานนะครับ
รูปเมื่อวานอันนั้นน่ะไม่ใช่พี่
แต่นี่คือไม่มาถึงรูปเนี่ยรูปนี้คือ
อ๋อใช่ก่อนทำเลยมาถึงก่อนที่จะขึ้นไปแบบล้างหน้าอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ถ่ายกับคุณออนไว้
นี่นะครับ
ใช่ นะแต่ไอ้รูปเมื่อวานตอนไลฟ์สดอะมัน
นี่นะครับ นี่พี่ออนนี่พี่ออน
อ่าอ่า
ครับผมมาต่อ
โอเค <laughs> ค่ะก็เปลี่ยนเยอะเลยเหมือนกันนะ
รู้สึกดีขึ้นไหมพี่มันตึงตึงแล้วตอนนี้มันตึงไหม
มากมาก ตึงค่ะตึงเป็นปกติพี่คิดว่ามันน่าจะตึงเป็นปกติสัก2-3 วันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้ตึงจนแบบไม่ไหวหรืออะไร
อื
ใช
ม
่
แล้วมี feedback จากเพื่อนๆไหมมีใครเห็นคนที่บ้านอะไรเห็นไหม
เพื่อนๆก็ชมว่าสวยขึ้นค่ะ
อ๋อแต่พี่อะสวยจริงๆอะพี่สวยอยู่แล้วนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่พี่ทำแล้วก็หน้าแบบผ่องเลย
หน้าเด็ก
ใช่คือ
หน้าเด็กลงด้วย
หน้าเด็กเลย
จริงๆเพื่อนถามว่าเอ๊ะไม่ต้องทำตอนนี้เลยเพราะว่าเหมือนกับยังไม่ได้แก่มากเลยแต่พี่คิดว่า ถ้าสมมุติว่ามันหย่อนมากแล้วทำมันอาจจะผลลัพธ์ไม่ดีเท่าล็อกไว้ตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าเนาะใช่ไหม
อืม ทำตั้งแต่หลักสี่จะห้านิดนึง
ใช่พี่ในความคิดของพี่นะพี่ว่าได้เปรียบ
จะ 50 ได้เปรียบคนที่มาทำตอนที่อายุเยอะ
ใช่ ถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งคือตาตกเราก็ไม่
โอ้โห
happy อยู่ละ
อืมมันโงเ่เฮงใช่ไหม
ก็เลยทำอย่างอื่นไปด้วยเลยเอาขึ้นมันหลายๆอย่างไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าตาพี่นี่คือโอ้โหนี่ จริงๆตาเทนนี้เหมือนกำลังมานะ
ใช่
ตาแบบว่า
สายฝอสายฝอนิดนึง
เทรน เทรนคล้ายๆ Foxy Eye แต่พี่ว่าดูกำลังดีใช่กำลังดีไม่ได้เยอะเกินไป
ดีกว่าเนาะ โอ้โหแล้วมันก็คือใช้ชีวิตได้เลยอีกวันหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ต้อง
สวยเลยสวยเลยใช่ไหม
อืมใช่บางคนนี่แบบต้องแบบว่าต้องนอนโรงพยาบาลนะ
<laughs> อื
นี่พี่คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ม ใช่ค่ะไม่ต้อง
แถมยังใส่ส้นสูงอีก
ใช่
โอ้โห
สูงกว่านี้ก็ใส่ได้
โอ้โห นี่นะครับนี่คือคนที่อายุจะ50แล้ว
ค่ะ ใช่
อีก ไม่กี่เดือนปะ
อีกหนึ่งเดือน
อีกหนึ่งเดือน
เออ
อีกหนึ่งเดือนพี่จะเป็นคนอายุ50แล้วนะ
ถูกอันนี้พี่ล็อกไว้ก่อนไง
เราไว้ก่อนนะ
ล็อกไว้ก่อนแล้วเอาแค่เนี้ยพอละ
พอแล้ว
ใช่
โอ้โหใครจะไปเชื่อนี่คนอีกหนึ่งเดือนจะอายุ50นะครับยังสวยเช้งอยู่เลยครับเนี่ย
ล็อกและพี่ล็อกเรียบร้อยแล้วให้ธีรพรล็อกให้ละให้คุณหมอบัวล็อกให้ละ
โอ้ มีคนบอกว่าสวยค่ะสวยมากตาสวย สวยอ่อนกว่าวัยมากโหสวยมีแต่คนชมว่าสวยครับพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะมาทำกันนะคะจะได้สวยด้วยกันเนาะ
โอ้โห นี่นะครับเป็นคุณพี่ที่เขาทำไปเมื่อคืน
เมื่อคืนหมาด
แล้วก็กินโจ๊กใครย้อนไปดูไลฟ์เมื่อกี้ได้แล้วก็ผมเผาก็สัตว์ ก็อาบน้ำมาไม่ต้องนอนเปื่อยอยู่ห้องอาจจะมีแผลแค่ตรงนี้นิดนึงมาฉีดยา
ใช่ ใช่นิดหน่อยค่ะเดี๋ยวก็เอาออกละค่ะอันนี้ค่ะค่ะ
นิดหน่อย นี่นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำแบบพี่หน่อยนะครับ ใครจะไปเชื่อครับเนี่ยคนอายุ50เนี่ยครับโอ้โหสวยจริงๆนะครับ
ยังนะอีกเดือนหนึ่งนะ
อีกหนึ่งเดือนไปบวกให้เขาเฉย นี่นะครับเป็น
ล็อกก่อนล็อกก่อน
แล้วพี่ก็ไม่ยอมถึงด้วยนะพี่ก็เอาแค่นี้พอใช่ไหม
ไม่เกิน 50ไม่เกิน
ใช่
ไม่เกิน
50
เอาไว้แค่นี้พอ
50 นี่นะครับใครที่อยากจะทำนะครับพี่บอกคนดูหน่อยว่า ให้มาทำเลยดีมากเลย
มาเลยอย่าไปคิดนานคิดมากเสียงในหัวเยอะ
เสียงในหัวเยอะ
ไม่ได้ทำใช่มาทำเร็วก็สวยเร็วอ่ะ
อืม
ได้ทำเลยก็ได้สวยเลย
อืม อื
อ่ะสมมุติว่าคุณจะทำแล้วคุณรออีกปีหนึ่งแล้วอีกปีหนึ่งถึงจะสวยกับคุณสวยเลยเอาไงใช่ป่ะ
ม โอ้โห
เออ
คำคมคำคมจากคุณพี่เขานะครับ
ใช่ ค่ะ
เคล็ดลับอันนี้ขอนิดนึงเคล็ดลับการดูแลตัวเอง สำหรับคนที่อายุจะ50เนี่ยพี่ดูแลตัวเองไงบ้าง
ออกกำลังกายสำคัญสุดเลยค่ะ
ออกยังไง
เออมันแล้วแต่ว่าคุณน่ะชอบออกกำลังกายแบบไหน
ครับ
ค่ะพี่อ่ะพี่จะชอบตีกอล์ฟแล้วพี่ชอบเต้นลีลาศ
หมายความว่าตีกอล์ฟเนี่ยมันต้องเดินตีแล้วก็ไปเดินแล้วก็โฟวิงแล้วก็เต้นลีลาศใช้ร่างกาย
ใช่
คือเต้นลีลาศหุ่นต้องดีก่อน
คือเต้นลีลาศเนี่ยคือพี่เพิ่งจะได้มาเริ่มต้นได้ไม่เท่าไหร่เองแต่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบ
พี่ชอบใช่ไหมครับ
ใช่พี่รู้สึกว่ามันใช่อ่ะ
อ๋อ มันใช่เลย
แล้วมันได้สัดส่วนดีอ่ะ
ผมเห็นคนเต้นลีลาศส่วนใหญ่เขาต้องรักษาหุ่นเนาะ
คือเต้นอ่ะมันได้เองเลยอะค่ะ
ได้เองหุ่นมันจะมาเองเลยใช่ไหมพี่โอ้โหนี่คือเคล็ดลับนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ แต่ต้องจริงจังนิดนึงนะ
อ๋อ
ใช่จริงจังนิดนึง
นี่นะครับสวยจริงๆเลยนะครับเนี่ย ทำแค่ facelock อย่างเดียว
อย่างเดียวล็
โอ้โหหน้าตึงกระชับ
อกแค่ส่วนบนนะคะ
ล็อกแค่ส่วนบนด้วยนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะแค่ส่วนบน
มีแต่คนชมสวยครับอยากทำมากเลยครับ
<laughs> มาเลยค่ะ
โอ้โหดูแบบพื้นฐานเป็นคนสวยอยู่แล้วยิ่งทำยิ่งสวยนึกว่าอายุ25โอ้โห
<laughs> สุดยอด
จริงๆผมก็นึกว่าอายุ20กว่านะ
30ต้นต้น20ปลาย
ประมาณนั้น
โอ้ว้าว
โอ้ย
โอเค
โอ้นี่นะครับให้ดูนะครับแล้วพรุ่งนี้พี่จะมาอีกไหมครับ
พรุ่งนี้ก็ต้องมาทำ
เขานัดมาทำอะไรครับผม
พรุ่งนี้ก็คือ มาฉีดยาลดบวมแล้วก็แสงอบแสงที่ว่าทำให้ไม่บวม
ครับ
ค่ะแล้วก็ จะมี พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีสระผมวันเว้นวันหรือยังไงนี่เนาะประมาณนั้น
สระได้พี่สระได้ถ้าพี่แบบคันอะไรอย่างนี้สระได้บอกเลยครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ที่นี่
พี่จ่ายไปเมื่อวานทีเดียวจบเลยนะ
ค่ะ จบเลย
นี่นะครับสำหรับ
ค่ะบริการทุกอย่างครบวงจรหมดเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่คือคนที่จะอายุ50แล้วไม่อยากจะ50
ล็อกไว้ก่อน
ล็อกไว้ก่อนครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ FaceLock นี่นะครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ มีใครจะถามอะไรพี่เขาผมจะไม่รบกวนพี่เขานานเกรงใจให้พี่เขาไปเที่ยวต่อไปใช้ชีวิตต่อ
ไปเดินไอคอนต่อ
<laughs> ค่ะ
ไปเดินไอคอนต่อเพราะว่าการที่เขามาถ่ายให้เราเนี่ยเขาเสียเวลาชีวิตเขานะแล้วกลัวห้างมันปิดพี่จะไปไหน
เลย
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
พี่จะไปไหนต่อครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวทานข้าวแล้วก็กลับบ้านเลย
พี่ทานข้าวได้ปกติเลยไม่ถึง 24ชั่วโมง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
ทานได้ทุกอย่าง
ทานได้ปกติทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทานได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
เขาไม่ห้ามอะไรเลยพี่
ไม่ห้ามเลยไม่ห้ามเลยอ่ะ
แปลกเนาะ
ใช่ตอน
ที่อื่นเขาต้องมีห้ามบ้างเนาะ
ใช่ตอนที่พี่ยังไม่ได้ทำแล้วพี่ถามว่าน้องแล้วสมมติพี่ชอบทานไวน์อ่ะแล้วกี่วันถึงจะทานไวน์ได้บอกพี่ทำเสร็จพี่ทานไวน์ได้เลย
เฮ้ย
อ่าจริงๆเขาบอกพี่แบบนี้ยังไม่ทาน
แล้วพี่ทานปะ
<laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
<laughs> เก็บไว้ก่อนแชร์ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นี่นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำแล้วกลัวว่าห้ามนู่นห้ามนี่หรือใช้ชีวิตไม่ได้นะครับนี่นะครับพี่เขานี่ครับการันตีที่ส้นสูงนะ ผมอนุญาตแพนมาที่ส้นสูงนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
โอเคนะครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตาม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบัาย
สวัสดีคร บ บ๊ายบายครับ
โอเค